เป็นไงบ้างคะคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ครับ ดีใจครับ ดีใจมากๆเลย รู้สึกภูมิใจในตัวเองเหมือนกัน
ดีใจไหมคะน้องได้เกียรตินิยมคุณพ่อคุณแม่
ดีใจมากค่ะ
ขอบคุณ มามีกำลัง
หล่อมากเลยจริงไหมคะวันนี้หล่อไหม
แต่ผมรู้สึกว่าถ้าถอดอันนี้น่าจะหล่อกว่านี้นะครับ แต่เดี๋ยว คือท่าอะไรอะครับ ขนมจีบเหรอ จีบผมเหรอ จีบผมเหรอ ได้สิ
เป็นไงบ้างคะคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ครับ ดีใจครับ ดีใจมากๆเลย รู้สึกภูมิใจในตัวเองเหมือนกันครับ ที่ทำได้วันนี้ทำได้แล้ว เป็นบัณฑิตแล้วครับ แฟนๆมารอยินดีด้วยเต็มเลย
พูดถึงวันนี้หน่อยค่ะแฟนๆเพียบเลย
โอ้โฮ ก็จริงๆวันนี้เป็นห่วงแฟนๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเมื่อกี้แดดออก แต่ตอนนี้เหมือนฝนใกล้จะตกแล้ว ไม่รู้ว่าจะตกลงมาหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดว่าฝนตกทุกคนก็ไปหลบร่มก่อนก็ได้นะ แล้วเราค่อยมาเจอกันครับ เป็นห่วงทุกคนเลย ขอบคุณมากๆที่มาหาวันนี้
ดีใจไหมคะน้องได้เกียรตินิยมคุณพ่อคุณแม่
ดีใจมากค่ะ
ขอบคุณ
วันนี้ก็เป็นอีกความสำเร็จของ
เขาพูดว่าอะไรบ้างคะ
ก็อ้ายออก
น้องนุนิวปลื้มใจที่สุด
แปลจากจีนเป็นภาษาจีนอีกทีนึง
มามีกำลัง
หล่อมากเลยจริงไหมคะวันนี้หล่อไหม
ต่อไปนี้ก็คือลุยงานเต็มที่ใช่ไหมคะ
จริงไหมครับ
Is NuNew looking handsome today?
ทำไมคุณมานั่งตรงนี้ ทำไมมามานั่งตรงนี้ อ๋อแอบ โอเคให้มานั่งก่อน ลินลินอ้ายเหนียว มามีไอลินลินมาลินลินยายมามีไอเจียเจียด้วยครับครับก็今天非常感谢大家呃来参加，是参加吗？参加我的毕业典礼。是的，以前我跟呃，以前大家很多粉丝们跟我说，祝你恭喜毕业，恭喜吧，恭喜毕业是吗？今天我毕业了，琳琳已经长大了โตแล้วครับว่ามามีก็ไอ้โอ้รักไอ้
แปลจากจีนเป็นภาษาจีนอีกทีหนึ่ง
มามีก็รักผมเหมือนกันแล้วเขาก็บอกว่าวันนี้หล่อมากเลย
หล่อมากเลยจริงไหมคะ วันนี้หล่อไหม
แต่ผมรู้สึกว่าถ้าถอดอันนี้น่าจะหล่อกว่านี้นะครับไปเดินขอหวยเอ่อสามหกหนึ่งครับอ๋อห้ามพูดเอาอันนี้มันเป็นเกรดผมเลยอ่ะอ่ะถ้าไม่ใช่เมื่อกี้ก็เป็นละกันโอเคครับดีครับอันนี้ก็ได้คือท่าคือท่าอะไรอะครับขนมจีบเหรอจีบผมเหรอจีบผมเหรอได้สิ